ครับสวัสดีเนาะครับเนาะครับ พี่น้อง FC ทุกผู้สู่คนครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์เสียงยาพาเลาะนำครับทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับเสียงยาพาเลาะมื้อนี้ก็มีแนวทางตามต่อนะครับเนาะ สำหรับเซียนนอนนานะครับเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนางวดที่2เด้อครับเด้อ งวดที่2ของเพิ่นนี่ครับ งวดวันที่2วันที่2ของเพิ่นงวดที่2ก็1กันยายน66แหละครับ งวดนี้เป็นงวดที่3ครับต่องวดที่3ครับ ก็ยืนยันครับของเพิ่นก็เข้า91ครับ ลางเป็นลางเนาะครับเนาะครับ3ตัวของเพิ่นก็เกือบแตกเพิ่นเน้นมา3ตัวเนาะครับเนาะ78อันนี้782นะครับเนาะมันออก47 478นะครับ ที่มันออก478ล่างกับ91 91เด้อครับเด้อครับ91ยืนยันของเพิ่นมาดีครับ งวดที่2นี่ครับนี่อันนี้เป็นงวดที่2ครับ กับเพิ่นให้มาแล้วครับตอนนี้ครับเป็นงวดที่3เนาะตามต่อเลยครับ สูตรของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนาเพิ่นก็ส่งไปแล้วครับจัดไปแล้วเนาะครับเนาะครับ FC ผู้ใดมักท่านพุ่นก็จัดไปเลยครับครับ มักก็จัดเด้อครับเด้อถ้าขัดก็ผ่านครับ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเด้อครับ ก็สังเกตบ้างครับเลขของเพิ่นก็มางามอยู่เนาะครับเนาะ782ของเพิ่นครับ78ครับ ก็เพิ่นให้72เนาะบนครับเพิ่นให้ล่างมา91 91กลมบ่ได้กลมเด้อครับเด้ออันนี้ยืนยันผมบ่ได้กลมเบิ่งในคลิปก็ผมก็บ่ได้กลมผมกลม81เนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นมา81ครับ อันนี้62ครับ ก็ ยืนยันเลยครับแต่ว่าตัวนี้ หนักๆด้วยครับ872นี่ครับ872นี่ผมก็มักคือกันครับครับงวดนี้มาตามต่อนะครับเนาะ สำหรับเซียนนอนนา ครับ มาตามต่อเซียนนอนนางวดวันที่16กันยาล่ะครับ กันยายนเนาะครับ16กันยา ครับ16กันยา66ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับผู้ติดตามครับ ผู้ติดตามเสี่ยงยา พาเลาะทางช่องกับ ช่อง YouTube ครับช่อง YouTube เนาะครับ เลขเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับ ครับก็บ่ได้ไปเอาอยู่ทงอยู่ทาครับ มื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะ มาอยู่อุดรครับ เข้ามา เบิ่งบ้านเบิ่งซองในเมืองอุดรนี่ครับ ครับ ทำหน้าที่หลายแนวเนาะครับเนาะ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ติดตามกดติดตามไว้ครับเพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็สิอาจสิมี มีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันตามต่องวดแรกนะครับเนาะ ตามตัวยาวอยู่ไปนำกันยาวๆนะครับเนาะครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้ครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ก็ได้เบิ่งไปนำกันแล้วครับ ของเราก็ดีมาตลอดอยู่ครับ ดีเด่นมาตลอดแล้วครับ ของเราเนาะครับเนาะ เป็นงวดวันที่ ครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะ เซียนนอนนาครับ เพิ่นให้งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับเด้อครับ วันที่ 16 ครับ 16 เนาะครับ 16 กย. ครับ 66 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เซียนนอนนาครับ ตามมาเรื่อยๆ ครับ เซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ เลขของเพิ่น เพิ่นไปเป็นสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสำหรับเลขลาวเขา งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาครับ เพิ่นให้รูด 2 กับเข้า 2 ครับ จับคู่ให้กับ 28 เนาะ สำหรับเลขลาว อันนี้ก็เว้าเรื่องเลขลาวครับ ครับ เพิ่นให้มาก็มีเลขวิ่งของเพิ่นเนาะครับเนาะ วิ่ง วิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนเพิ่นให้ 5 ครับ 5 เนาะ วิ่งบนเพิ่นให้ 5 มา 5 กับ 2 เด้อครับเด้อ 5 กับ 2 วิ่งบน 52 ครับ จับคู่มาให้ก็บ่หลายคู่แล้วครับ ให้หน่อยคู่หนึ่งครับ ครับ สำหรับบนเด้อครับเด้อ ครับ บนจับคู่เนาะครับ ที่นี่จับคู่ ก็ให้มาเป็นชุดเต็มของเพิ่นนะครับ 35 เนาะครับเนาะ 35 52 ครับ จับไว้ครับ หาไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ <coughs> 92 92เนาะครับเนาะ 92 92 75นะครับ ครับ 75ก็มีเลขเป่าครับ55เนาะเพิ่นมักหาครับงวดนี้55แล้วก็15ครับงามๆครับเลขงวดนี้ครับ สำหรับบนเด้อครับเด้อนี่ ครับ บน แล้วก็เลขล่างครับที่นี่เลขล่างเพิ่น วิ่งล่างเนาะครับเนาะ วิ่งล่างเพิ่นให้เจ็ดครับ เจ็ดตัวเดียวเนาะครับ จับสุคู่มาให้กะ จับคู่มากะมี707แหละครับ07เนาะ แล้วก็75ครับ75 76 67นะครับเนาะ67 76ก็ได้67ก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ8 7ครับ27แล้วก็17ครับ7เนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็น ล่างเด้อครับเด้อครับวิ่งล่าง สำหรับเลขล่างครับ 7ตัวเดียวโคโลนะครับ ครับ จับไปเลยเนาะครับเนาะครับ7สำหรับเลข3ตัวกับ เลข3ตัวคนก็มี3คู่เนาะครับเนาะ3หางครับ7 2 5แล้วก็5 8แล้วก็8 8 2 5 8 2 5เด้อครับเด้อครับงามๆ แล้วก็1 5 8ครับสำหรับเลข3ตัวของเพิ่นครับ เลขสามตัวกับเพิ่นก็เด่นมาให้ตัวนี้แหละครับ825เนาะครับเนาะ ครับ งามครับ สำหรับเลขวิ่งล่างของเพิ่นครับ ยังพอได้ งามครับงวดนี้ครับ ยังบ่ทันได้กลมเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลข เซียนนอนนานะครับเนาะครับสุดงามๆของเพิ่น ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ ครับของเพิ่นก็งามมาตลอดดีมาตลอด สามงวดแล้วงวดนี้งวดที่สามครับงวดที่สามครับแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะเซียนนอนนาวันที่16กันยา66แล้วครับ วิ่งบนเพิ่นให้5กับ2เนาะครับเนาะจับคู่ให้กับ3 5 5 2 9 2 7 5 5 5 1 5ครับล่างเพิ่นให้7เนาะครับเนาะ วิ่งล่าง0 7 7 5 6 7 8 7 2 7 1 7ครับ ครับสำหรับเลข3ตัวเนาะครับเนาะที่นี่725 825 158เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ยังบ่ได้กลมมาครับ กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อครับราคาเพิ่นกลมเพิ่นเด่นมาให้ จะจ่อมือพุ่นละครับอันนี้ก็เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับพิจารณาเบิ่งครับถ้าเห็นลอตเตอรี่ก็จับไว้ครับมีก็จับไว้ของเพิ่นก็ดีเด่นมาตลอดเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่นก็ดีเด่นมาตลอดครับ นี่ครับชุดที่2ของเพิ่นนะครับเด่น ครับ 872เนาะครับเนาะ ครับ91 19 91นะครับ ครับ ครับนี่แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อผู้ใดมาที่หลังครับ ครับ ครับ ติดตามเชียงยาไว้เรื่อยๆครับครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับการติดตาม ขอบพระคุณมากๆครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายเนาะครับเนาะเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้ง ครับสุขๆมันๆสุขๆสุขคนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ